สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้มาดูรถดำนาครับ อัตโนมัตินะครับทุกคน เฮ้ย นี่นะ เป็น ไม่ต้องบังคับเลยครับผม ดำนาแบบอัตโนมัตินะครับผม เออ แล้วเราจะไปยังไงเนี่ยเราเหยียบคันเร่งเฉยๆแล้วครับ
อ่าพวงมาลัยไม่ต้องไม่ต้องทำ
อ๋อ
ไม่ต้องจับ
เอาแล้วแล้วเวลาเลี้ยวอ่ะพี่ เอาเลี้ยวเองเหรอ อ๋อ อันนี้เราแค่เหยียบคันเร่งเฉยๆนะครับผม ดูดิ อัตโนมัติครับไม่ต้องบังคับเลี้ยวเลยนะครับทุกคนตอนนี้เขาพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้วนะ เป็น เออวะเป็นระบบดาวเทียมครับดาวเทียม เอาอันนี้ไม่ต้องเลี้ยวใช่ไหม อ๋อ ไหน คอยดูได้ทุกคนจะเลี้ยวยังไง
ขึ้นมาก็ ลึกตั้งค่า ไม่นานครับไม่นานครับ มันวิ่งจับได้ตอนนี้ก็
เป็นรถดำนาของยันมาครับผม
ใช่ใช่ S S G S S
ดำนาของยันมานะเฮ้ยเลี้ยวเองอ่ะ เออ เฮ้ยทุกคนเลี้ยวเองเลยอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ได้จริงนี่
เหยียบอย่างเดียว
เอออย่าเอาเราเหยียบคันเร่งอย่างเดียวเหรอ
ปุ๊บใช่
เออนี่ พี่ผมถามได้ถ้าไม่ต้องไปไปนั่งขับได้ไหม
อ่าคันนี้ยังไม่ได้แต่แทรกเตอร์ได้แล้ว
เหรออ๋อ
แทรกเตอร์ไม่ขับแล้ว
เอออันนี้ต้องเหยียบคันเร่งแต่ไม่ต้องบังคับเลย
แค่เหยียบคันเร่ง
อ๋อ เฮ้ย
ได้ครับเดี๋ยว
อันนี้ ดาวเทียมครับ ไม่ไม่ต้องเลี้ยวนะทุกคน มือไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยนะ
เป็นอากาศ
โอ้เจ๋งมากครับผม
ไม่อากาศอากาศก็จะเป็นก้า
เน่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 อันนี้เอาก้าลงมานี่ครับแล้วก็จะปักดำปึ๊บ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  อันนี้คือการสาธิตให้ดูนะครับผม สาธิตให้ดูนะ เออว่ะทุกคน เจ๋งมาก แต่เราต้องมายืน มายืนเหยียบคันเร่งนั่งเหยียบคันเร่งนะครับผม บังคับเลี้ยวด้วยดาวเทียมครับ แบบ นั่นแหละ แบบแข็งเลยอะ <laughs> พวงมาลัย ดูดูดู
เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ได้พี่เดี๋ยว ให้คนอื่นก่อนก็ได้อ่าได้ครับเดี๋ยวให้มันกลับ
เอาดู
ระวังนะ
เออเลี้ยวเองอ่ะทุกคนเห็นไหม อ่า เนี่ย โคตรเท่อ่ะ พี่ โอ้ พี่แล้วอันนี้ก็มันมันยกขึ้นเองเหรอ
ใช่ครับมันยกเองครับพี่
อ๋ออันนี้จะยกเองใช่ไหมพี่
ใช่พอถึงพอถึงพอถึงหัวงานมันยกเองเลย
คือ อ๋อเดี๋ยวผมถามถามหน่อยถ้า ถ้า แบบเราต้องวาดแผนที่กันไหม
ใช่ใช่ ต้องอันนี้คือเราทำแล้วเราทำขั้นตอนนั้นแล้ว
อ๋อต้อง อ๋อ คือทำเหมือนโดรนไหม
คล้ายๆกันคล้ายๆกันก็คือว่าเราต้องรู้ว่าแปลงเราเป็นเป็นแบบไหนแล้ว
แบบวาดอ๋อคล้ายๆกัน
เอ ไอ จะวาดให้
อ๋อ เออ
พอวาดเสร็จแล้วปุ๊บก็คือเอารถมาอยู่ในจุดจุดสตาร์ทที่เอ
อ๋อ
ไอ กำหนด มันก็ทำงานเองเลย
ครับ
ครับ
เออว่ะ ถ้าสมมุติลงไปปุ๊บแล้วเราเราล็อกคันเร่งแล้วเราลงมาได้ไหม
ลงได้แต่ถ้ารถดำนาจริงๆแล้วมันต้องอยู่ข้างบนคนหนึ่งเพราะว่าจะต้องจะต้องใส่ถาดกล้าเรื่อยๆอ่า
เหรอ อ๋อ อ๋อคือ แบบเราล็อกคันเร่งได้ไหมคันเนี้ย
ล็อกได้ครับเนี่ย
ล็อกได้ปุ๊บ
เนี่ยอันนี้คือล็อกคันเร่ง
ไหนพี่
อันนี้คือตัวล็อกคันเร่ง
อ๋อล็อกคันเร่งปุ๊บเราก็ขึ้นไปดำนาได้เลย
เราปลดใช่พอปลดปุ๊บมันก็จะวิ่งเองเลย เครื่อง เครื่องเดี๋ยวสักครู่ครับ เครื่องสองสูบครับพี่สูบเนี่ยสองสูบ
อ๋อสองสูบ
เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลแป๊บนึงผมก็จำข้อมูลไม่ได้
โอ้โห อันนี้เป็นกล่องดาวดาวเทียมเหรอพี่
ใช่ครับตัวดาวเทียม
รับสัญญาณนะ
ใช่ครับ
นี่เป็นรุ่นอะไรพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ในไทยยังไม่มีขายครับแต่ในไทยจะมีขายหน้าตาเหมือนกัน
อ๋อยัง อ่า
หน้าตาเหมือนกันมีขายแต่ว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อ อันนี้คือเลี้ยวอัตโนมัติเลยเนาะ
ใช่แล้วเลี้ยวออโต้แต่ในไทยมันจะเป็นคุมทั้งควบคุมธรรมดาอยู่
เลี้ยวออโต้ อ่าแต่ตอนนี้ขายในญี่ปุ่นแล้วนะ
ครับ ขายญี่ปุ่นแล้วครับขายได้แล้วตัวนี้
เดี๋ยวมาสังเกตการณ์ร่วมไปด้วยกัน
ไอ้ซาดเจ้าครับเองเลยบ่
เครื่องยนต์เครื่องยนต์เป็นสามสูบครับ
อ่า
สามสูบ
อ๋อ
พี เอ็น วี ยี่สิบประมาณยี่สิบแรง
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
เพื่อลำเลียง
นั่งได้ป่ะ
ที่ช่วยนะฮะขึ้นไปได้ นู่นครับหนึ่งสองสาม
นั่งได้สามคนนี่
เพราะว่าเนี่ยเป็นเป็นงานผมเลยที่
อ่ะ
โอเค
<laughs>
บาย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 
บาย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 
ให้ให้ให้ จับพวงมาลัย
โอเค
ขั้นแรกเรา
อ่ะมาดูครับเดี๋ยวจะลองดูอีกสักรอบนี่
อ่าเราก็จะเดิน เดินหน้าครับ จอตัวนี้จอบอกว่าในแปลงเราเนี่ยเราอยู่ที่ตรงนี้เท่าไหร่หนึ่งตำแหน่ง พอเราจะเลิกใช่ไหมครับ เราแค่กดปุ่มสตาร์ทครับ พี่มีหน้าที่เดียวคือเหยียบคันเร่งแล้วก็เกาะถนน
อ๋อเหยียบคันเร่งก็เกาะดกแค่นั้นเอง
นี่นะ
อ่าพวงมาลัยไม่ต้องจับนะฮะ
ไปเลยครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องจับ
แล้วบอก
ครับ
เดี๋ยวอันคิวนาเด้อ
ไปเลยพี่เหยียบ
ไปโดยตรงเลยอ้าว
เหยียบเหยียบเลยครับ
เป็นร้อยได้ไหม
ครับเหยียบอีกไม่งั้นมันช้าเกินไปพี่
ไปไป
ไม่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 ครับ
<laughs> ไปจาน เอ้ยเหยียบไป
ไม่พี่เหยียบเลยพี่เหยียบ
เอาเลย
ครับเหยียบหมดเหยียบ
นี่ครับ
มีตัวตั้ง speed
มันพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้วครับผม รถยันมา
ครับรับสัญญาณจาก นะครับ ตอนนี้
เราแค่มีหน้าที่เหยียบคันเร่งแค่นั้นนะครับผม
การถ่ายทอดพวงมาลัย นะครับตอนนี้รับสัญญาณได้จาก จาก นะครับ
โอ้ สุดจัดมากครับผม เดี๋ยวเราจะพามาดูตอนเลี้ยวนะ คือไม่ต้อง หมุนพวงมาลัยอ่ะคือล็อกคันเร่งปุ๊บแล้วก็ อีกคนนึงก็ คือดำนาแค่คนเดียวได้เลยครับ ล็อกคันเร่งแล้วต้นกล้าวางไว้ปุ๊บแล้วก็รอใส่แค่ต้นกล้าแค่นั้นเอง ดำนาคนเดียวนะครับ แบบนี้สบายเลยครับ คนงานไม่ต้องเยอะนะ
เหยียบไปเลยพี่จัดการเองเหยียบ เหยียบไปเลยครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูตอนเลี้ยวนะครับทุกคน ตอนนี้มีจำหน่ายอยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ
แค่นี้พอพี่ เดี๋ยวพี่เลี้ยวแต่แล้ว
คือรถดำนาอัตโนมัตินะครับผม แน่แน่เห็นนะ เลี้ยวแล้วทุกคน ไม่ต้องหมุนพวงมาลัยเลยอ่ะหางก็ยกเองนะทุกคน หางยกเองด้วย คือ
พอ
เจ๋งมากครับผม อ่ะ
พอก็จะลงเอง
อ่าลงเองเลยครับ
แล้วก็พอไป
พอหมุนเสร็จปุ๊บลงเองเลยนะ หางลงเองเลยครับ โอ้สุดมากครับผมไป เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ